ผู้มีบุญคุณอยู่ข้างหน้าของพวกเราทั้งหลาย ไม่มีอะไรจะดีใจเท่าทีมพลังการที่รวมความรักรวมความคิด ในอดีตนั้นมีแต่ความแตกแยก วันนี้อยู่ด้วยความรัก เราจะสร้างเมืองกาญจน์อย่างที่ว่าดีกว่าสุพรรณหรือไม่เราไม่รู้ แต่ว่า ไม่มีด้อยค่ากับจังหวัดอื่น ฉะนั้น ในฐานะที่ผมเองอายุ 74 ผมยอม หลายครั้งที่จะเป็นผู้แทนอีก ผมบอกผมพอ จะได้หรือเสียไม่เป็นไร แต่วันนี้ผมมาอยู่กับพี่หมอหวัด หรือน้องรักของผม โดยหมอหนุ่ยบอกว่าพี่กำนันไม่ต้องไปไหนละ มาอยู่ตรงเนี้ย ผมดีใจที่สุดที่ว่าผมเกิดเมืองกาญจน์ อยากทำเพื่อเมืองกาญจน์ ฉะนั้นวันนี้เห็นความรักความสามัคคี ความเป็นปึกแผ่นนั้นฝากพี่น้องทั้งหลายว่ามีสจหลายท่านอยู่ตรงนี้ ฝากไว้ด้วยท่านดูแลให้ด้วย เขาเป็นหัวใจและเป็นกำลังใจให้หมอหวัดของพวกเรา เขาจะขาดคนใดคนหนึ่งนั้นไม่ได้เลย เพราะว่าเขารักกันอยู่ ฉะนั้นพี่น้องอย่าไปทอดทิ้งกัน ผมเองผมมีความรักมีความผูกพันฐานะที่เกิดเมืองกาญจน์อยู่เมืองกาญจน์ ผมมาอยู่ตรงนี้ ผมอยากเห็นเมืองกาญจน์มีความเจริญ อยากเห็นพวกเรานั้น มีค่าที่เรามีของเยอะแยะ แต่ว่าเราเสียหายไปอยู่จังหวัดอื่นหมด ผมเคยอภิปรายในสภาไว้ว่าสุพรรณบุรีนั้นเหลืออย่างเดียว คือคันนายังไม่ได้ลาดยาง วันนี้พวกเราต้องถือว่าจากนี้ไปคันนาเราต้องไม่ลาดยางสักบ้าง ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับว่าให้กัน ดูแลให้ความรักผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่เห็นความรักพวกเรามีโอกาสที่ความสามัคคีมากมายขณะนี้ ฝาก พวกเราอีกครั้งว่าเลือกตั้งครั้งต่อไป คนข้างหลังที่อยู่ข้างผมนี้ช่วยกันดูแลให้ความรักให้ความเมตตาผิดถูกไม่เป็นไร เพราะว่าเขาปรับตัวได้ เพราะว่าเขาอยู่กับผู้นำที่ดีขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านสจธนวัฒน์การวณิชขอขอบคุณท่านสจวิสิทธิ์เหล่าหาการจนสิริรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณนี่ท่านสจปริชาติบ่อบัวทองท่านสจชาลีพึงประสบครับท่านสจจำเนียนบัวทองครับ ท่านสจนิติกรแสงทองครับคนหนุ่มไฟแดงครับ ท่านสจสุทัศน์สังฆทัศนาครับสจแจ้สังขบุรีท่านสจ สุวรรณพูนทรัพย์เจริญครับเขต2ไซโยกท่านเลขาวิษณุบุญยรัตน์ครับเลขานายกการบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีท่านชัยวัฒนวัฒน์สุวรรณครับรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีท่านเตือนทองยิ้มรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีครับท่านไพบูลย์พิพิธาวรแหมที่ปรึกษานายกนะครับท่านสจขวัญใจนะครับเขต2นะครับท่านสจสส สุศักดิ์แป้นทิมครับสจสสเจี๊ยบเนี่ยจะสจอยู่เรื่อยครับท่านประธานสภาครับท่านสจจรัญยิ่งพิโยครับ ท่านสจบุญเรียบดวงเดชครับเขต2พนมทวน ท่านสจอัชราอ่วมทองหรือว่าสจอ้อยเขต5เมืองครับท่านสจสุวินอินทเสริฐครับเขต1บ่อพลอยครับท่านสจณัฐพงษ์พิมพัฒน์ครับเขตอำเภอด่านมะขามเตี้ยท่านสจปิยะสาระสลินเขต2ครับเมืองกาญจนบุรีท่านสจเผ่าพันธุ์ดอกมะลิป่าครับเขต1อำเภอลาขวัญท่านสจมนัสป้องกันครับเขต2อำเภอบ่อพลอยท่านสจธนนนท์สงเจริญครับเขตอำเภอหนองปือครับ ท่านสจตินภพใจรัตนชัยกูลครับเขต1ไทรโยคท่านสจชัยวัฒน์วงศ์ฝูงครับเขตอำเภอศรีสวัสดิ์ท่านสจอนุเทพตระกูลอิ่มน้อยครับเขต2อำเภอเหล่าขวัญท่านสจณัฐพลธนสมบูรณ์ครับหรือว่าสจเอสเขต1อำเภอพนมทวนครับและท่านสจอานนท์ถนอมวงศ์ครับเขต2อำเภอทองพระภูมิและกระผมนายณัฐพลผู้ทองชินสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเขต1อำเภอเมืองครับ เสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานพลังการอีกครั้งครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณสมาชิกนะครับขอบคุณท่านนายกท่านรองนายกท่านประธานสภาท่านรองประธานสภานะครับขอบคุณทุกท่าน